สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าสมุนไพรไทยพื้นบ้านใกล้ๆตัวเรานั้น มีสรรพคุณในการรักษาบรรเทาโรคได้หลายอย่าง รวมไปถึงการช่วยลดไขมันในเส้นเลือดอย่างคอเลสเตอรอลลดน้ำหนักได้ด้วย และยังช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยได้อีกหลายอย่าง ไปดูกันเลยค่ะ ใบย่านาง ใบเป็นยาถอนพิษ แก้ไข้ และลดความร้อนในร่างกายได้ อีกทั้งยังเป็นพืชที่ให้แคลเซียมและวิตามินซีค่อนข้างสูง มีสูตรลดความอ้วนด้วยใบย่านางมากมายหลายสูตร และสูตรที่ทำง่ายๆได้ผลดีก็คือ วิธีเอาย่านางทั้งต้น ล้างน้ำให้สะอาด ต้มน้ำจนเดือด ดื่มขณะอุ่น3เวลาก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ ดอกคำฝอยมีคุณสมบัติช่วยลดไขมันในเลือด บำรุงเลือด ขับเหงื่อ และเป็นยาระบาย ช่วยในการขับถ่าย ปัจจุบันนี้นำมาใช้ลดความอ้วนด้วยการชงดื่ม ใบกะเพราช่วยขับไขมันและน้ำตาลส่วนเกินออกจากร่างกาย อีกทั้งกะเพรายังช่วยขับน้ำดีในตับออกมา ให้ช่วยย่อยไขมันได้ดีขึ้นด้วยค่ะ กระเทียม สรรพคุณด้านยาของกระเทียมนั้นมีมากมายมหาศาล โดยเฉพาะการลดไขมันและคอเลสเตอรอล ลดน้ำตาลในเลือด กระเจี๊ยบแดง ส่วนกลีบเลี้ยงของดอก หรือกลีบที่เหลืออยู่ที่ผล สามารถช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ลดน้ำหนัก ลดความดันโลหิต ข้อดีของการเลือกใช้สมุนไพรไทยนะคะ ก็คือมีผลข้างเคียงและมีสารพิษน้อย เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติ นอกจากนั้นแล้วก็ยังหาซื้อง่ายแล้วก็ราคาถูกอีกด้วยค่ะ อยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดี อย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์และสามารถพูดคุยทำกิจกรรมเล่นเกมชิงรางวัลกับเราได้ที่ Facebook Fanpage สุขภาพแจ๋ว วันนี้สวัสดีค่ะ